สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพรทิพย์ Channel แล้วนะคะวันนี้เราจะมาทำแกงส้มปลากระป๋องนะคะทุกคน แล้วก็เราจะใส่ดอกมะรุมนะคะ หนาวมากเลยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าควันออกปากเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ดอกมะรุมแล้วก็มะเขือส้มนะคะ อันนี้เราปลูกเองนะคะทุกคนลูกใหญ่มากเลย ดอกกำลังสวยเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมก่อนนะคะ เช้านี้แกงส้ม มะรุมค่ะทุกคน เตรียมแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวใส่พริกลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกที่ตำปลาร้าแล้ว จะได้หอมปลาร้าค่ะทุกคน เราใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วนะทุกคน แล้วแต่จะชอบค่ะ ความเค็มความหวานอะไรยังไงก็ตามใจเลยค่ะทุกคน แกงส้มกะเหรี่ยงนะคะ รอน้ำเดือดแล้วเราจะใส่ดอกมะรุมลงไปนะคะทุกคน ใส่ปลากระป๋องลงไปด้วยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะทุกคน เราจะใส่มะรุมมะตุ้มลงไป เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะใส่ มะเขือเทศลงไปอีกแล้วนะคะทุกคน มะเขือส้ม โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ชอบก็กดแชร์ไม่ชอบก็กดแชร์ค่ะ <laughs> กดไลค์ด้วยค่ะ